ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเราร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้นะครับ พักเบรกทีมชาติกันนะครับ ทางด้านของสโมสรหลายๆสโมสรวันนี้หลีกทางให้กับทีมชาติหลายทีมนะครับ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับผม หลายกลุ่มเลยครับลงเตะกันวันนี้หลายคู่ด้วยนะครับ หยิบยกกันขึ้นมา สี่ คู่ครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของเบลเยียมครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวลส์นะครับคู่สองไปกันที่ฝรั่งเศสที่ยังไม่มีแต้มนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรียครับ คู่ที่สามเป็นทางด้านของโปแลนด์เจ้าบ้านครับเจอกับเนเธอร์แลนด์ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านของคู่สุดท้ายครับ เป็นทางด้านของโครเอเชียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคนมเดนมาร์กนะครับ ที่ฟอร์มดีเช่นกันนะครับ สี่คู่วันนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเอเชียนแฮนดิแคปเปิดราคาเนี่ยเป็นทางด้านของเบลเยียมครับ เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับกับเวลส์นะครับคู่สองเป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับจำเป็นต้องมีแต้มมากๆครับสำหรับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างออสเตรียนะครับฝรั่งเศสเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับเปิดราคามาลูกควบลูกครึ่งกับออสเตรียนะครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับ เปิดราคามาที่ปปนะครับได้เปรียบแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียครับเปิดราคาที่ราคาปปเช่นเดียวกันนะครับสี่คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกับเหล่าร้อยหลากันอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับดูทั้งสถิตินะครับดูทั้งการพบกันแล้วก็ดูฟอร์มนะครับ สำหรับการพบกันของทั้งคู่นะครับสองนัดล่าสุดเนี่ยจบด้วยท้ายด้วยเสมอกันมานะครับในเนชั่นลีกบ้านของเวลส์นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นในเวิลด์คัพนะครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ในบ้านของเบลเยียมครับเบลเยียมชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับยิงกันทุกนัดนะครับในยูโรครับเป็นทางด้านของเวลส์นะครับปี สองพันสิบหก นู่นเลยครับชนะได้หนึ่งนัดนะครับเวลส์ชนะไป สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ทางด้านของบอลยูโรปี สองพันสิบห้า นะครับ ชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ทางด้านของปี สองพันสิบสี่ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับที่เหลือเนี่ยเบลเยียมชนะได้แค่หนึ่งครั้งย้อนไปปี สองพันสิบสอง เลยครับแล้วก็เสมอกันในบ้านของเบลเยียมครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่เบลเยียมชนะเนี่ยชนะในเวิลด์คัพคัดเลือกนะครับปี สองพันสิบสอง เนี่ย สองศูนย์ นะครับ แทบเรียกได้ว่าเบลเยียมกินเวลส์ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับทางด้านของการพบกันมานะครับ ไปดูผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อครับ หยิบยกกันขึ้นมาสามนัดล่าสุดก่อนนะครับ เบลเยียมครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะโปแลนด์มาได้ครับแบบเฉือนวิวนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอในบ้านของเวลส์นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะโปแลนด์ได้ถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับในยูฟ่าเนชั่นลีกนี่แหละครับแล้วก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานในเนชั่นลีกสี่นัดล่าสุดนะครับทางด้านของเบลเยียม ก็ยังยิงประตูได้ครับต่อเนื่องครับก็อยู่ที่คนเดียวเลยครับทางด้านของเบลเยียมนะครับ ห้องเครื่องคนสำคัญนะครับ ทางด้านของเวลส์บ้างครับ ผลงานในเนชั่นลีกสามนัดล่าสุดนะครับแพ้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์มา สามสอง เสมอเบลเยียม หนึ่งหนึ่ง ในบ้านนะครับแพ้เนเธอร์แลนด์ในบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมสามนัดล่าสุดของเวลส์ก็เก็บได้ ถึง หนึ่งคะแนนนะครับยังไม่ชนะใครนะครับทางด้านของเวลส์นะครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันนิดนึงนะครับทางด้านของคู่นี้นะครับอยู่ในกลุ่ม D นะครับ จ่าฝูงเป็นเนเธอร์แลนด์ครับที่สองเป็นเบลเยียมที่สามโปแลนด์ที่สี่เวลส์นะครับที่ยังไม่มีคะแนนนะครับที่ยังไม่ชนะใครนะครับมีหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนำไปถึงสิบคะแนนแล้วนะครับวันนี้เนเธอร์แลนด์ก็ต้องไปเยือนทางด้านของโปแลนด์นะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับเบลเยียมก่อนนะครับมาในรูปแบบ สาม สี่ สาม ครับยืนกันแบบระบบ สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูกูตัวครับกองหลังสามคนนะครับมีอันเดวาเลลครับเวนตองเกนแล้วก็โบยาต้านะครับทางด้านของคู่กลางครับเป็นทางด้านของวิเซลยืนคู่กับเตเลมองนะครับ ด้านซ้ายเป็นคาราสโกด้านขวาเป็นคาสตินเน่นะครับ เกมรุกนะครับดูจากตัวแล้วนี่โอ้โหเรียกกันว่า โหดระดับหนึ่งเลยครับ ด้านซ้ายเป็นฮาซานะครับด้านขวาเป็นเดอะบรอยครับหน้าเป้าเป็นบัสตูยี่ครับ เรียกว่าช่วงนี้ครับบัสตูยี่ก็ฟอร์มเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ไปดูทางด้านของเวลส์บ้างครับ มาในรูปแบบ สี่ สาม สี่ สาม สี่ สาม นะครับ สาม สี่ สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเฮนเนซี่ครับทางด้านของหลังนะครับมีเดวิสนะครับ เอ็มปาดูนะครับแล้วก็ลอนดอนครับ คู่กลางเป็นสมิธยืนคู่กับมอเรลนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นวิลเลียมด้านซ้ายเป็นโรเบิร์ตครับ เกมรุกมีเดนิสเจมส์นะครับมอแล้วก็ด้านขวาเป็นทางด้านของแกเรตเบลนะครับวันนี้จะโชว์ฟอร์มได้หรือไม่ครับแกเรตเบลในทีมชาติค่อนข้างจะดีครับในสโมสรช่วงนี้ค่อนข้างจะ drop นะครับหลังจากที่ย้ายไปที่อเมริกานะครับ ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยิงยังไม่ค่อยได้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเบลเยียมนะครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ เหล่าร้อยหลามองว่าครับในบ้านของเบลเยียมแล้วก็น่าจะต้องเบียดบี้กับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ย นัดนี้ต้องมีสามแต้มนะครับได้ความฟิตของฮาซามาเนี่ยน่าจะคุ้มแล้วก็เจอเดอะบรอย killer pass อีกนะครับ ก็ต้องดูครับว่าเบลเยียมกับเวลส์เนี่ยจะกินกันลงได้หรือไม่นะครับวันนี้ในบ้านของเบลเยียมนะครับแต่เจอกันสองนัดล่าสุด เป็นการเสมอกันนะครับในบ้านของเวลส์นะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เนี่ย เบลเยียมน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับเป็นฝ่ายเดียวแต่ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งสองข้างของเวลส์เนี่ยมีทั้งเดนิเอลเจมส์ที่ความเร็วสูงแกเรตเบลก็ความเร็วสูงนะครับแต่ นัดที่แกเรตเบลลงให้กับสโมสรในสหรัฐอเมริกาครับดูแล้วยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับลงเป็นตัวสำรองด้วยนะครับ เกือบจะทำประตูได้ครับแต่ก็โอ้โหติดเสาติดคานนะครับทางด้านของแกเรตเบลนัดนี้ก็จำเป็นต้องมีแกเรตเบลนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกความฟิตทันหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเบลเยียมน่าจะเก็บสามแต้มได้ในบ้านนะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะทางด้านของเวลส์ได้แต่ลูกที่สองจะมาหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกแรกนะครับที่เปิดราคากันมานะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยถ้าได้หนึ่งลูกเร็วนะครับเบลเยียมก็น่าจะไหลได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เบลเยียมครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับผมในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปตอนที่คู่ที่สองครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับน่าจะมันกันอีกคู่หนึ่งนะครับ ฝรั่งเศสเจอกับออสเตรียครับบ้านของฝรั่งเศสนะครับวันนี้น่าจะเตะกันที่สตาร์ดฟรองก์นะครับ ออสเตรียกับฝรั่งเศสที่เจอกันมาเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับนัดล่าสุดเป็นการเสมอกันในบ้านของออสเตรียครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับฝรั่งเศสชนะได้ในบ้านครับ สามหนึ่ง ออสเตรียชนะไป สามหนึ่ง แล้วก็ย้อนไปปี สองพันเจ็ด นู่นเลยครับเป็นฝรั่งเศสนะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพิ่งเจอกันมานัดล่าสุดที่เตะกันในบ้านของออสเตรียนะครับก็ยังกินไม่ลงนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับฝรั่งเศสก่อนเลยนะครับเพิ่งแพ้ให้กับโครเอเชียคาบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเนชั่นลีกนะครับก่อนหน้านั้นสามนัดในเนชั่นลีกเนี่ย เสมอออสเตรียเสมอโครเอเชียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองนัดแล้วก็แพ้เดนมาร์กคาบ้านเลยครับนานๆทีจะแพ้เดนมาร์กนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นสถิติที่ค่อนข้างจะช็อกแฟนบอลเหมือนกันนะครับเดนมาร์กปีนี้ก็ฟอร์มดีมากๆครับผู้เล่นหลายคนฟอร์มดีนะครับแล้วก็ กลับมาได้อีริกเซนกลับมาแล้วนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับทางด้านของเดนมาร์กนะครับออสเตรียบ้างครับ ผลงานล่าสุดในเนชั่นลีกนะครับเพิ่งแพ้กับเดนมาร์กมา สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับฝรั่งเศสในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้ให้กับเดนมาร์กคาบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปเยือนโครเอเชียครับเก็บสามแต้มสำคัญได้ครับชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของตารางคะแนนครับกลุ่มนี้กลุ่ม เอ นะครับมีเดนมาร์กโครเอเชียออสเตรียฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสยังไม่มีแต้มนะครับเจ้าบ้านวันนี้จำเป็นต้องมีแต้มเป็นอย่างมากนะครับมีสองแต้มเท่านั้นนะครับเสมอไปสองนัดยังไม่ชนะใครนะครับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับทางด้านของออสเตรียมีสี่คะแนนครับก็ยังมีลุ้นที่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่นะครับ ทั้งสี่ทีมเนี่ยลุ้นกันกลุ่มนี้สนุกมากครับสำหรับผู้เล่นนะครับอย่าง ของฝรั่งเศสนะครับก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของกองเต้ครับที่ขาดหายไปนะครับพอป็อกบาไม่น่าจะลงได้ในนัดนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าว่าห้องเครื่องวันนี้จะใช้ใครนะครับทางด้านกองหน้าก็แน่นอนครับกริสมันน่าจะยืนคู่กับเอ็มบัปเป้นะครับ ที่เหลือก็ต้องรอดูครับแต่มีแบ็คที่ฟอร์มกำลังดีอย่างปาวานนะครับน่าจะใจถึงพึ่งได้อยู่นะครับ คู่นี้เป็นทางด้านของฝรั่งเศสครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับออสเตรียเคยยันมาอยู่มาแล้วในบ้านของตัวเองนะครับ กัปตันทีมอย่างอาราบาวันนี้จะพาทีมเก็บแต้มได้หรือไม่นะครับฝรั่งเศสช่วงนี้ค่อนข้างจะฟอร์ม drop นะครับ คู่นี้นะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านฝรั่งเศสครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตัวเจ็บหายหลายตัวเลยนะครับหลังจากที่ได้แชมป์โลกมานัดนี้นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ย ค่อนข้างจะปวดหัวเลยนะครับ ไม่ค่อยมีใครฟิตทันลงสนามนะครับ แล้วก็ต้องดูครับว่าใครจะเล่นกับเอ็มบัปเป้นะครับช่วงนี้ก็มีข่าวอื้อฉาวเยอะแยะมากมายครับในทั้งในสนามนะครับ ทางด้านของเอ็มบัปเป้ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเจ้าบ้านฝรั่งเศสครับผู้เล่นตัวหลักขาดหายไปหลายตัวนะครับ ออสเตรียมายันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ถ้าฝรั่งเศสชนะอาจจะชนะแค่ลูกเดียวครับให้รองที่ออสเตรียครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งครับผมรอกินหูหรือรอกินเต็มได้เลยครับสำหรับคู่นี้น่าจะเอาอยู่ครับทางด้านของออสเตรียนะครับไปต่อกันที่คู่อีกคู่หนึ่งครับทางด้านของ โปแลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับ คู่นี้เจอกันมาสามครั้งในเนชั่นลีกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับนัดล่าสุดในบ้านของเนเธอร์แลนด์นะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองแบบสุดมันนะครับสกอร์สูงด้วย แล้วก็ก่อนหน้านั้นในบ้านของโปแลนด์เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับ ในปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะได้ในบ้านครับสอง เอ่อ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปี สองพันสิบหก เนเธอร์แลนด์บุกไปชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับไปเริ่มกันที่โปแลนด์ก่อนนะครับ เพิ่งแพ้กับเบลเยียมมา หนึ่งศูนย์ นะครับโดนเฉือนแบบน่าเสียดายมากครับนัดนั้นก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเนเธอร์แลนด์ไปหนึ่ง อ่า สองประตูต่อสองครับ แพ้เบลเยียมถึงหกประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ชนะทางด้านของเวลส์ครับสองประตูต่อหนึ่งวันนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับทางด้านของโปแลนด์ มีเทพเลวานอฟสกี้อยู่นะครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอตกับบาร์เซโลนานะครับ ยิงได้ระเบิดระเบ้อเลยนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์บ้างครับทีมเวิร์คค่อนข้างจะสดใสนะครับแล้วก็ ทั้งทีมนะครับ มาจากเยาวชนอาแจกทั้งนั้นนะครับหลายหลายคนเลยนะครับ ทีมเวิร์กแล้วก็ทางด้านของการวิ่งเข้าหาพื้นที่ว่างแล้วก็การ pressing ค่อนข้างจะดีนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับผลงานล่าสุดนะครับสี่นัดในเนชั่นลีกยังไม่แพ้ใครนะครับ ยิงได้ทุกนัดมากกว่าสองลูกครับ นัดล่าสุดครับชนะเวลส์ สามสอง ก่อนหน้านั้นเสมอโปแลนด์ สองสอง ครับ แล้วก็ไปเยือนเวลส์ชนะได้ สองหนึ่ง ชนะเบลเยียมในการไปเยือนได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับน่าสนใจมากครับเนเธอร์แลนด์ชุดนี้นะครับ เรียกกันว่าเนื้อหอมกันทุกคนนะครับกลุ่มนี้กลุ่มดีนะครับหลังจากที่ได้พูดไปในต้นคลิปนะครับเนเธอร์แลนด์อยู่จ่าฝูงครับ สี่นัดสิบคะแนนครับยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอหนึ่งทางด้านของโปแลนด์ครับ สี่นัดมีสี่คะแนนนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับทางด้านของโปแลนด์ก็ยังควานหาพื้นที่ที่จะไปเล่นเพิ่มเติมได้อยู่นะครับในอันดับที่สองนะครับก็เบียดบี้กับเบลเยียมอีกทีหนึ่งนะครับ ไป ดูกันต่อครับทางด้านของ โปแลนด์ก่อนนะครับโปแลนด์นะครับโปแลนด์มาในรูปแบบครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกองหลัง คู่กองหลังครับเป็นเรียกยิงคู่กับทางด้านของเบนาเล็กนะครับ ผู้รักษาประตูเชสนี่ครับ ปีกซ้ายเป็นเลก้านะครับ ปีกขวาเป็นเบเลซินสกี้นะครับ คู่กองกลางเนี่ยเป็น ลิเนตตี้กับยืนคู่กับครีโชเวียกนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับเป็น ซาลอสกี้นะครับ กลางต่ำนะครับเป็นทางด้านของเซลินสกี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเป็น แฟรงคอฟสกี้นะครับ แล้วก็หน้าเป้าแน่นอนครับเป็นเลวานนอฟสกี้นะครับผม มาในรูปแบบอัดกลางสู้เลยนะครับ ดูดีๆแล้วเนี่ยทั้งหลังทั้งกลางรับเนี่ยหกตัวนะครับ แล้วก็น่าจะใช้หน้าเป้าเลวานนอฟสกี้ที่จะทิ้งบอมไปเพื่อพัก ลูกในแดนหน้าครับ แล้วก็ใช้แบ็กใช้ปีกสองข้างครับในการเติมนะครับ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์บ้างครับ มาในรูปแบบ สาม ห้า สอง นะครับ ค่อนข้างจะโบราณนิดนึงนะครับ แต่เน้นกันที่กองกลางนะครับ คู่สามกองหลังครับวันไดและก็ทางด้านของ เดลิฟนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของมาเลเซียนะครับ เป็นฟูลแบ็กด้านขวานะครับ เป็นดัมไฟนะครับ แล้วก็มีทางด้านของเดยองนะครับ อยู่คุมแดนกลางนะครับ หน้าข้างด้านหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของเดปายิงคู่กับแกโปนะครับ ค่อนข้างจะ full team นะครับ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ในนัดนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับ เปิดราคามาที่ปอปอนะครับ ทางด้านของโปแลนด์เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นรองแต่ได้เปรียบที่เสียงเชียร์ครับ แต่การเจอกันนะครับ ล่าสุดก็เสมอกันนะครับ ในบ้านของเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ โดยที่โปแลนด์เนี่ยออกนำไปก่อนนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเนเธอร์แลนด์เกมรุกเกมบุกนะครับ แล้วก็การ pressing ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ โปแลนด์ผู้ผู้เล่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์ครับ ราคาปอปอครับผมในคู่นี้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับ คู่เอกประจำรายการเลยครับ คู่มันแน่นอนครับ บุกกันมันแน่ๆครับ เดนมาร์กครับกับโครเอเชียนะครับ วันนี้โครเอเชียเป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเดนมาร์กนะครับ เจอกันมาสามครั้งนะครับ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของโครเอเชียครับ ชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในการไปเยือนบ้านของเดนมาร์กนะครับ ก่อนหน้านั้นในเวิลด์คัพนะครับ เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในแมตช์กระชับมิตรทางด้านของโครเอเชียครับ ก็ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งค่อนข้างจะแพ้ทางกันพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ ผลงานครับในเนชั่นลีกครับสี่นัดล่าสุดนะครับโครเอเชียชนะฝรั่งเศสมาได้นัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนเดนมาร์กก็ชนะได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์งั้นนัดนี้กลับมาอยู่บ้านนะครับเสียงเชียร์นี่กระหึ่มบ้านแน่นอนครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับฝรั่งเศสครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้ให้กับออสเตรียนะครับ สามศูนย์ ในบ้านนะครับผลงานของเดนมาร์กบ้างครับ สี่นัดหลังสุดชนะ ชนะสามนัดครับแพ้ให้กับโครเอเชียนัดเดียวเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านของออสเตรียไปได้ สองศูนย์ ครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ให้กับโครเอเชียคาบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ชนะออสเตรียในการไปเยือนครับ สองหนึ่ง ชนะฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับทางด้านของเดนมาร์กนะครับ ตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของกลุ่ม A ครับร่วมทีมกับออสเตรียและก็ฝรั่งเศสครับเดนมาร์กจ่าฝูงนะครับสี่นัดมีเก้าคะแนนโครเอเชียสี่นัดเจ็ดคะแนนนะครับทางด้านของเดนมาร์กเนี่ยแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นชนะได้ถึงสามนัดครับ โครเอเชียก็แพ้หนึ่งนัดเช่นกันแต่ชนะได้สองนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดนะครับผมกลุ่มนี้ก็ยังเบียดบี้กันได้อยู่ครับน่าจะเป็น group of death เลยนะครับมันกันแน่นอนครับในกลุ่ม A กลุ่มนี้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับเปิดราคาที่ราคาปปนะครับ สถิติเจอมาสามครั้งนะครับก็ตามที่ได้รายงานไปนะครับว่าโครเอเชียชนะเหนือกว่าสองนัดเสมอกันหนึ่งนัดนะครับเดนมาร์กก็ยังไม่ชนะนะครับแล้วก็คู่นี้อาจจะเป็นสกอร์ต่ำด้วยนะครับผู้รักษาประตูทางด้านของเดนมาร์กเนี่ยได้เป็นทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะสั่งลากันในปีนี้ครับในทางด้านของทีมชาตินะครับแล้วก็ได้ทางด้านของอีริกเซนครับกลับมายืนคุมในแดนกลางให้ด้วยนะครับ การจ่ายบอลการส่งบอลโครเอเชียก็น่าจะรู้นะครับว่าวันนี้เดนมาร์กน่าจะขึ้นบอลกับอีริกเซนนะครับก็ต้องดูว่าลูก้าโมลิชครับ จะทำได้ดีหรือไม่ในการเป็น แม่ทัพนะครับในวันนี้นะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับเปิดราคาที่ราคาปปนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดราคาเอเชียนแฮนดิแคปมาเนี่ยแค่ปปเท่านั้นนะครับเพราะว่าทางด้านของโครเอเชียนะครับได้เปรียบเสียงเชียร์ในบ้านเท่านั้นแต่การพบกันเนี่ย สถิติโครเอเชียเหนือกว่านะครับ แต่ฟอร์มล่าสุดนะครับเดนมาร์กเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินนะครับชนะแชมป์โลกมาด้วยอย่างฝรั่งเศสนะครับ เหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้ครับเดนมาร์กครับน่าจะเก็บแต้มได้ในนัดนี้ครับให้รองที่เดนมาร์กครับราคาปปครับ ครบจบทั้งหมดสี่คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับเริ่มกันที่เบลเยียมกับเวลส์นะครับ เบลเยียมน่าจะ เก็บสามแต้มได้ในบ้านแล้วก็สกอร์น่าจะห่างเกินสองลูกนะครับให้ต่อที่เบลเยียมครับลูกควบลูกครึ่งครับในคู่แรกคู่ที่สองครับฝรั่งเศสที่ขาดหายผู้เล่นไปเป็นจำนวนมากนะครับหลายคนที่เป็นตัวจริงนะครับต่อลูกควบลูกครึ่งค่อนข้างจะเยอะไปวันนี้ออสเตรียน่าจะยันอยู่ครับให้รองที่ออสเตรียครับ ลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่สองเอ่อคู่ที่สามนะครับโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับช่วงนี้ครับเล่นกันได้เข้าขาเป็นอย่างมากการ pressing แล้วก็ความฟิตนะครับ เกินร้อยกันแน่นอนครับวันนี้เจอกับโปแลนด์ในบ้าน เอเชียนแฮนดิแคปให้เหนือกว่าแค่ราคาปปแต่เชื่อว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะเก็บสามแต้มได้วันนี้ให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์ครับราคาปปครับ คู่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของโครเอเชียครับเล่นในบ้านของตัวเองครับได้เปรียบเสียงเชียร์แล้วก็ผู้เล่นครบนะครับแต่เดนมาร์กครับฟอร์มค่อนข้างจะดีนะครับช่วยกันวิ่งช่วยกันสกัดช่วยกันบล็อกนะครับแล้วก็สวนกลับน่าจะมีแต้มกลับบ้านให้รองที่เดนมาร์กในคู่สุดท้ายครับราคาปอปอครับผม ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดในสี่คู่นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ครับก็ยังเป็นพักเบรกทีมชาติอยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลานะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ เหลาร้อยหลาครับแอดกันมาได้นะครับแล้วก็ทักทายกันมาได้มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านนะครับทุกวันนะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอให้ท่านโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ